สิทธิ์สามสิบ บาท สิทธิ์ประกันสังคม การรักษาโรคหัวใจ โดยเฉพาะโรคหลอดเลือดหัวใจตีบเนี่ยการรักษาที่ได้จะต่ำกว่ามาตรฐานหรือเปล่า อันนี้เพราะโรคหัวใจเราสามารถฟันธงให้ได้เลยในในฐานะที่เราผมมีประสบการณ์นะครับ ก็ต้องบอกได้เลยว่า การรักษาโรคหัวใจไม่ว่าจะเป็นการทำบอลลูนขยายหลอดเลือด หรือการผ่าตัดบายพาสเนี่ยเป็นวิธีการรักษามาตรฐาน และรวมอยู่ในสิทธิ์ สามสิบ บาท หรือบัตรทองเนี่ยแล้วก็สิทธิประกันสังคมอย่างครบถ้วนนะครับ ไม่มีส่วนเกินที่ต้องจ่ายนะครับ อันนี้อยากให้ทุกท่านสบายใจได้ ไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินแพงๆ เพื่อไปรักษาตามโรงพยาบาลโรงพยาบาลเอกชนนะครับ เพื่อเข้ารับการรักษาในแบบเดียวกันทั้งบอลลูนแล้วก็บายพาสนะครับ ก็จะได้ไม่กังวลว่าหลายท่านกังวลว่าเออการรักษาที่เราได้รับเนี่ยโอ้โหอวัยวะเราสำคัญมากเลยใช่ไหมอวัยวะเส้นเลือดหัวใจอย่างเงี้ยจะได้รับการรักษาที่ไม่ดีพอ ก็ยืนยันตามนี้ว่าดีพอนะครับแต่จะมีส่วนต่างก็คือในส่วนของเรื่องค่ายา ยายาส่วนใหญ่เนี่ย cover อยู่แล้วทั้งยาต้านเกล็ดเลือดนะทั้งยาลดความดันยาเบาหวาน cover เกือบทั้งหมดแล้ว แต่มันจะมียาเบาหวานบางชนิด ยาละลายลิ่มเลือดบางชนิด อันนี้ยาหลักๆนะครับที่ มียาที่มีประสิทธิภาพ ดีกว่ายาที่อยู่ในบัญชียาหลักอันนี้เราต้องยอมรับกันความเป็นจริงอ่ะบัญชียาหลักในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ cover ไม่ได้อัปเดตยาที่มีในปัจจุบันน่ะ ร่วมสิบปีเพราะฉะนั้นเนี่ยยารักษาโรคหัวใจยาเบาหวานยาความดันทั้งหลายเนี่ยระหว่างการรักษาเราสามารถแจ้งคุณหมอเฉพาะทางที่ดูแลเราโดยตรงได้ว่า ถ้ามียาส่วนเกินยานอกบัญชียาหลักเราเราสามารถจ่ายได้หรือว่าเราสามารถออกไปหาซื้อตาม ให้คุณหมอเขียนใบสั่งยาแล้วไปซื้อข้างนอกได้ถ้าเราสามารถ afford ค่าใช้จ่ายได้อย่างนี้นะครับส่วนการรักษาหลักเนี่ยทั้งการทำบอลลูนและบายพาสเนี่ยผมก็ยังยืนยันว่ารวมอยู่ใน สิทธิพื้นฐานเบื้องต้นของคนไทยทุกคนอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องไปเสียตังค์เพิ่มเติมนะครับ